ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันใน Access 2 สำหรับม.2 หน้า 12 กันต่อนะครับนะ หน้า 12 นี้เป็นรูปอย่างนี้นะครับผม <coughs> ก็มาขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือเป็น Unit 1A 1A นะครับก็คือ Unit ที่ 1A ชื่อเรื่องว่า Profile นะครับ Profile แปลว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับนะ Profile เช่น Profile ใน Facebook ในแฟนเพจของนักเรียนเป็นต้นนะครับ หัวข้อแรกก็คือ reading การอ่าน การอ่านนะครับชื่อหัวเรื่องก็คือ mystery นะครับ mystery ตัวทีครับไม่ใช่ mystery inch inch ตัวนี้นะครับย่อมาจาก incorporated incorporated นะครับ <coughs> incorporated แปลว่ารวมนะครับ mysteries นะครับแปลว่าสิ่งลี้ลับก็คือรวมสิ่งลี้ลับนะครับแปลตรงๆนะแต่แปลจริงๆแล้วคุณครูไปค้นใน Google มามันก็คือชื่อหนังนะครับเรื่องสกูบิดูนะครับนะ อันนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันคุณครูก็ต้องขอออกตัวหรือขออภัยด้วยนะครับเพราะคุณครูไม่ เคยดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับถ้าเกิดเรียกชื่อตัวละครผิดไปหรือ อธิบายอะไรผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนที่จะเรียน เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะ โอเคครับไปดูในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับขอบอกว่านี่คือคำแปลนะ What do you know about the characters in the picture? คุณรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับบุคลิกลักษณะของตัวละครในรูปภาพดีบ้างนะครับเนี่ยนะในรูปเนี้ย ถ้านักเรียนเคยดูหนังเรื่องสกูบิดูนะครับก็จะเข้าใจและอธิบายได้ถูกหมดนะครับ Listen and read ให้ฟังแล้วครับนะครับแล้วก็ให้อ่าน to find out to find out แปลว่าจงหาเพื่อหาคำตอบให้เพิ่มขึ้นนะครับ หาคำตอบให้มากกว่านี้จากที่เห็นภาพนะครับนะ <coughs> คุณครูก็เลยตอบนะครับก็ถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครนะครับนะ characters ในที่นี้แปลว่าตัวละครนะครับไม่ใช่แปลว่าบุคลิกลักษณะ แปลว่าเกี่ยวกับตัวละครคุณครูเขียนผิดนะครับ character แปลว่าตัวละครนะในที่นี้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับ ตัวละคร ในภาพนะครับ คุณรู้เกี่ยวกับตัวละครในภาพ คุณรู้อะไรนะครับนะ เกี่ยวกับตัวละครในภาพ นะครับต้องอย่างนั้น คุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครในภาพให้ฟังได้อ่านเพื่อหาคำตอบ โอเคครับผม ก็ตอบสั้นๆนะครับว่า I think they are characters from the Scooby-Doo films นะครับ แปลว่าฉันรู้ว่านะครับ พวกเขาคือตัวละครจากภาพยนตร์นะครับ ฟิล์มในนี้คือจากภาพยนตร์เรื่อง Scooby-Doo นะครับนะ ซึ่งเขาใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Mystery Incorporated นะครับ โอเค มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือภาพเต็มๆนะครับ Mystery Incorporated นะครับ แล้วก็ขออธิบายนะครับ ตัวละคร A B C D นะครับ A คือใคร B คือใคร C คือใครนะครับ D แล้วก็ E คือใครนะครับนะ <coughs> A นะครับ ถ้าเกิดคุณครูบอกแล้วตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ Norville Roger นะครับ Norville Roger นะครับก็คือหรือChucky นะครับ หรือเขาเรียกกันในชื่อในตัวละครชื่อว่าชักกี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ ข้อความอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับนะ คุณครูพยายามทำให้เต็มที่ แต่ถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ก็จะสะดวกนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีหนังสือก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ดูเท่าที่มองเห็นนะครับ หรือเรียกว่า Shaggy is a Scooby-Doo's close friends นะครับ เขาเป็นนะครับเพื่อนที่สนิทของสกูบิดูนะครับสกูบิดูในที่นี่คือชื่อของสุนัขนะครับนะ ถ้าคุณดูจำไม่ผิดนะ เห็นแวบๆเนี่ย ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะตามที่ได้บอกไว้เบื้องต้นนะครับ เพราะคุณครูไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนะ He is an easygoing teenager นะครับNorville นะครับนะเป็น easy going นะครับ เป็น phrasal verb หรือเป็น idiom นะครับ going แปลว่าการไป easy ง่ายๆ การไปง่ายๆ ในที่นี้ก็คือเป็นคนง่ายๆนะครับ เป็นคนที่ไม่พิถีพิถันไม่พิธีรีตรองอะไรมากมาย teenager ก็คือเป็นวัยรุ่นนะครับ and he like eating และเขาชอบกินนะครับนะแม้แต่ว่ารูปร่างไม่ได้อ้วนเลยนะ เนี่ยคนแรกเนี่ย นะครับ Norville <coughs> He also ride the Mystery Machine Mystery Machine นะครับนะ Machine แปลเครื่องจักร Mystery ก็คือลึกลับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูแปลว่าเครื่องจักรลึกลับก็แล้วกันนะครับนะ หรือว่ารถก็แล้วกันนะครับ รถลึกลับนะครับนะเพราะคุณครูไม่ได้ดูตามที่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่านักเรียนที่เคยดูก็คงเข้าใจนะครับนะ เขาขับนะ Mystery Machine นะครับ คุณครูแปลว่ารถลึกลับก็แล้วกันนะครับ He is afraid of ghosts นะครับ แต่เขากลัวผีมากๆเลยนะ But แต่ว่านะครับเขากลัวก็จริงนะครับ แต่ว่า he managed to overcome his fear. Manage แปลว่าจัดการนะครับ overcome แปลว่าเพื่อที่จะเอาชนะ his fear ก็คือความกลัวของเขา คือเขาก็พยายามที่จะเอาชนะความกลัวผีนะครับ and help the gang แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่แก๊งนะครับเพราะนะ the Scooby-Doo นี่ก็คือนี่แก๊งนะครับนะห้าหกสี่คนกับหนึ่งสุนัขหนึ่งตัวนี่ถือว่าเป็นแก๊งสกูบิดู His catchphrase catchphrase นะครับในที่นี่ตามพจนานุกรมแปลว่าบทกลอนนะครับ แต่ว่าในที่นี้คุณครูแปลว่าวลีเด็ดก็แล้วกันนะวลีเด็ดก็คือคำพูดนะครับ ที่ตัวละครคนนี้ใช้ในเนื้อเรื่องนะครับ ถึงแม้คุณครูจะไม่ได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นแปลเอาตามนี้นะครับนะคำนี้นะครับนะก็น่าจะอ่านว่า sogic sogic นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะครับ sogic ซึ่งเป็นคำพูดคำอุทานนะครับ วลีนะครับที่นอเวลพูดก็คือ sogic when he is surprised or scared เมื่อเขาเกิดความประหลาดใจหรือเกิดความกลัวนะครับนะเขาก็จะอุทานว่า sogic sogic โอเคเอาตามนี้นะครับนะ หรืออาจจะอ่านไม่ใช่อ่านอย่างนี้อาจอ่านว่าโซกเฉยๆก็แล้วแต่นะครับนะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้ดูจริง ๆ ด้วยนะครับนะเอาตามนั้น เวลาเขาตกใจนะครับ ก็จะพูดว่าตกใจหรือกลัวอะไรนะครับโซกโอเคเอาตามนั้นตามนั้นอ่ะไปดูตัวละครตัวที่สองนั่นก็คือเวลมาดิงเล่นะครับเวลมาดิงเล่นะครับนี่ผู้หญิงนี่นะครับนะคนที่ใส่แว่นเนี่ย คนที่สองเนี่ยนอร์มาดิงเล่นะครับเวลมาดิงเล่นะครับ She is the brain of the Scooby-Doo gang. The brain ก็แปลว่าหัวสมองนะครับ เป็นคนต้นหัวคิดนะครับ เป็นหัวสมองให้กับแก๊งสกูบิดูนะครับ It is usually Velma who solve the mystery นะครับ เมื่อเขาเป็นหัวสมองนะครับ ก็แน่นอนนะครับเวลมาเป็นคนที่แก้ปัญหานะครับ solve the mystery ก็คือแก้สิ่งลึกลับต่างๆนะครับ เขาเป็นคนไขปัญหาให้นะครับ She loves computers นะครับ เขาชอบในการเล่นคอมพิวเตอร์ and studying foreign language และก็เรียนนะครับภาษาต่างประเทศ foreign language. She can't see well without her glasses นะครับ หล่อนมองไม่เห็นเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่แว่นตา เป็นนั้นว่าอย่างนั้นนะครับนะ หล่อนมองไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ใส่แว่นตานะครับ อาจจะสายตาสั้นหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ Her catchphrase นะครับวลีเด็ดของหล่อนก็คือ Jingy นะครับ คุณครูเขียนว่าจิงกี้ก็แล้วกันนะ ถ้าไม่ได้อ่านอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Jingy.
And my glasses can't see without my glasses นั่นก็หมายความว่าวลีเด็ดของหล่อนนะครับ ก็คืออาจจะพูดว่าจิงกี้แว่นตาฉันอยู่ที่ไหนฉันมองไม่เห็นแล้ว อะไรทำนองนั้นนะครับ แปลว่าทำนองนั้น นั่นคือวลีเด็ดก็คือพูดบ่อยๆ นั่นเองนะครับจิงกี้แว่นตาของฉันอยู่ไหน ฉันมองไม่เห็นแล้ว โอเคนะ เอาตามนั้นนะครับเพราะคุณครูไม่ได้ดูจริงๆอ่ะไปคนที่ 3 ต่อนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณครูอ่านว่าดัฟเน่เบลกก็แล้วกันนะครับนะ นี่คนที่ 3 นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับนะดับเด้เบรก ดับเด้เบรกนะครับคือใครนะครับ หรือในตัวละครเรียกว่า Danger Plon ดับดับนะครับ Danger Plon ดับนะครับ Danger Plon แปลว่าคนที่ชอบท้าทายในสิ่งที่อันตรายนะครับ ผู้ชอบเสี่ยงภัยนั่นเองนะครับนะ ชอบเสี่ยงภัยแปลว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ Comes from a rich family ก็คือในตัวละครนั้นหล่อนเป็นคนมาจากสกุลหรือครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับ มาจาก rich family ครอบครัวที่ร่ำรวย She is very beautiful and polite หล่อนนะครับเป็นคนสวยมากและก็สุภาพด้วยนะครับ polite แปลว่าสุภาพ She likes fashion นะครับ fashion หล่อนชอบแฟชั่นนะครับ เป็นคนตามแฟชั่น and going shopping แล้วก็ชอบการช้อปปิ้งนะครับ แน่นอนนะครับ จะช้อปปิ้งบ่อยๆ ก็เป็นคนชอบแฟชั่นใหม่ๆนะครับ She also likes martial arts. Martial arts แปลว่าศิลปะการต่อสู้นะครับแหมตรงกันข้ามกับรูปร่างหน้าตาเลยนะครับนะ เป็นคนสวยนะครับ สุภาพแต่ชอบศิลปะการต่อสู้ นี่นักเรียนดูละครเรื่องนี้คงจำได้นะครับนะแต่คุณครูไม่ได้ดูนี่ก็จำยากเหมือนกันนะครับนะว่าคนไหนมีอุปนิสัยลักษณะ character อย่างไร She often gets into trouble. Get into trouble นะครับ แปลว่าก่อปัญหาหรือมีเรื่องราวบ่อยๆนะครับนะเนี่ยคนสวยคนนี้ก็แปลกนะครับนะชอบมีเรื่องราวบ่อยๆ and ask for help เพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องราวก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ She can't run fast และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหล่อนวิ่งไม่เร็วด้วย เพราะฉะนั้นอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับนะผมมีเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องวิ่งนะครับถ้าไม่วิ่งนี่ก็อันตราย โอเคไปต่อนะครับก็คือภาพดีดีนี่คือผู้ชายนะครับเฟร็ดโจนนะครับนี่ดีเฟร็ดโจน <coughs> หรือนะครับเฟรดดี้นะครับในเรื่องอาจจะชื่อว่าเฟรดดี้ is the leader of the Mystery Incorporated Gang คือนะครับผู้นำนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งนั่นเองนะครับหัวหน้าแก๊งสกูบิดูนะครับ leader แปลผู้นำ The Mystery ก็คือชื่อหนังนะครับ แก๊งสกูบิดู He is quite handsome นะครับเขาหล่อมากทีเดียวนะครับ quite handsome and friendly แล้วก็เป็นคนที่มีมิตรสัมพันธ์นะครับนะ He likes sport ก็เป็นคนชอบกีฬา Especially football นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ especially แปลว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาฟุตบอล He can drive very fast เขาขับรถเร็วมากๆนะครับนะ Fred เนี่ย He rides the Mystery Machine เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนขับรถ ในเรื่อง ขับเครื่องจักรในเรื่องสกูบิดูนะครับคุณครูก็ไม่ทราบอาจจะเป็นรถหรือเป็นเครื่องจักรหรือเป็นยานพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ He really likes mystery เขาชอบนะครับนะสิ่งลึกลับเป็นอย่างมากนะครับ His catchphrase นะครับวลีเด็ดของเขาก็คือ Let's split up gangs. Let's split up gang นั่นก็แปลว่า Let's แปลว่าเรานะครับ split up นะครับเป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าแยกย้ายนะครับ เขาบอกเขาวลีเด็ดของเขาคือแยกย้ายกันเถอะพวกเรานะครับนะก็เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับนะเป็นการออกคำสั่ง ให้ทั้งแก๊งนะครับ บอกว่า let's split up gang พวกเราแยกย้ายกันเถอะนะ โอเค ตัวละครตัวสุดท้ายก็คือเป็นสุนัขนะครับสกูบิดูสกูบิดูหรือว่าสกูปี้เฉยๆนะครับ is Shaggy best friend นะครับ เป็นเพื่อนสนิทของชักกี้ ชักกี้ก็คือคนแรกนั่นเองนะครับนะ He wears blue collar. He ในที่นี้ก็คือแทน เดี๋ยวนะครับคุณครู เขียนว่าเขามันก็แล้วกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง มันนะครับนะมันนะครับ เพราะว่ามี collar ก็คือใส่ปลอกคอนะครับ มันนะครับ ใส่ปลอกคอสีน้ำเงิน นะตรงนี้ก็ต้องมันด้วย เพราะว่าเขาแทน สรรพนามด้วยคำว่า he ซึ่งเป็นสุนัขตัวผู้นะครับ เสียงของมันนะครับ เพราะคุณครูไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวละครเป็นบุคคลนะครับ ที่ไหนได้เป็นสุนัขนะครับ โอเค มาแปลกันต่อสกูปิดูนะครับ หรือว่าสกูปี้นะครับ เป็นเพื่อนสนิทของชักกี้ มันนะครับ สวมปลอกคอนะครับ collar แปลว่าปลอกคอนะครับ blue collar collar นะครับ แปลว่าปลอกคอสีน้ำเงินในภาพเห็นหรือเปล่า นี่ปลอกคอสีน้ำเงินนะครับ He ก็คือสุนัขนะครับ ชอบกินกินอะไรครับ ชอบกินพิซซ่า and Scooby-Doo snack ก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับ Scooby-Doo snack snack เนี่ยแปลว่า อาหารว่างนะครับ หรือว่าของขบเคี้ยว He doesn't like ghosts มันไม่ชอบผีนะครับนะแหมมันกลัวผีเหมือนกันนะครับสุนัขเรื่องนี้ มันไม่ชอบผีนะครับ He pronounce most word แต่ก็สุนัขในเรื่องนี้พูดได้นะครับนะคือมันจะพูด คำพูดของมันนะครับ แต่ละคำ if they begin with นะครับมันจะเริ่มต้นคำพูดทุกคำพูดด้วยคำว่า นะครับก็คือรอเรือนั่นเองรอออกกับเรือเรืออย่างเงี้ยนะครับถ้าสุนัข เพราะฉะนั้นนะครับวลีเด็ดของมันก็คือ Scooby Doo Scooby แล้วก็ Scooby Dooby Doo นะครับ Scooby Dooby Doo นะครับจะ วลีเด็ดจะพูดอย่างนี้แล้วก็จะมีเรอขึ้นมาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นนักเรียนคนใต้ก็จะรู้ว่าขึ้นต้นด้วยรอนี่ก็คือรอเรือนะครับก็คือตัวละครในหนังตะลุงอย่างนี้นะครับนักเรียนคนใต้ก็ จะทราบแต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูหนังลุงนะครับต้องคนรุ่นคุณครูนะครับ เพราะว่าตัวละคร ไอ้ทองนะครับนะไอ้ทองนี่จะพูดด้วยรอเรือนะครับ รอเรือชัดเจนเลยนะครับนะเวลาจะพูด ผมในชอบคนช่วยเป็นเจ้ามากนะครับนะแล้วผมก็รัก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 คนช่วยแล้วนั่นได้ตรงนี้นะเพราะทองในตัวละครคือชอบ บ้าหญิงนะครับนะภาษาใต้ก็คือเป็นคนเห็นผู้หญิงไม่ได้ โอเคนั่นคือลักษณะของ ศิลปะทางภาคใต้นะครับ ลักษณะ character ของตัวหนังตะลุง ก็นึกถึงนะครับคำว่ารอเรือก็เลยนำมาเปรียบเทียบให้ดูนักเรียนคนใต้ก็บางคนอาจจะ get นะครับ โอเคไปต่อนะครับ หัวข้อที่2 Read the text นะครับให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง again Who Who นี่ก็คือใครนะครับใคร like a sport ใครชอบกีฬานะครับในตัวละครเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ใคร good at นะครับ good at ไม่ได้แปลว่าดีนะครับแต่แปลว่าเก่งนะครับนะ เก่งเก่งนะครับใครเป็นคนเก่งในเรื่องภาษา like eating ใครชอบกินนะครับนะ hate ghosts ใครเกลียดผีนะครับเกลียดผีก็คือกลัวผีไม่ชอบผีไม่ชอบผีนั่นเอง Is rich ใครเป็นคนรวยนะครับ is clever ใครเป็นคนฉลาด นะครับ clever แปลว่าฉลาดนี่คือคำแปลนะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่เคยดูก็จำยากนิดหนึ่งก็ต้องไปดูเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับที่เราแปลมา คุณครูก็เลยนำมาตอบให้เลยนะครับนะเฟรดดี้นะครับเป็นคนชอบกีฬา นะครับ เวลมานะครับเป็นคนเก่งในเรื่องภาษา เวลมา เชกกี้นะครับ and สกูบี้นะครับเป็นคนนี่เป็นคนนะครับนี่เป็นสัตว์ที่ชอบการกิน เชกกี้นะครับจะ hate ghost เขาใช้คำว่า hate ghost นะครับเราก็ใช้คำว่า hate ตามที่เขาบังคับมานะครับความจริงแล้วแปลว่ากลัวผีหรือเกลียดผีนั่นเองนะครับ ดาบเน่นะครับ is rich ดาบเน่นะครับเป็นคนรวยดาบเน่นะครับนะไม่ใช่ดาบเฉยๆดาบเน่ นะครับรวยนะครับก็คือเป็นคนรวยนั่นเอง เวลมานะครับเป็นคนฉลาดเวลมาฉลาดนะครับนะ clever แปลว่าฉลาด โอเคนะไปต่อครับ ข้อที่3นะครับก็บอกว่า explain นะ explain แปลว่าอธิบาย the word คำศัพท์ in the list ในlist รายการก็คือคำศัพท์เหล่านี้นะครับนี่ก็คือ list ให้อธิบายคำศัพท์ใน list นี้โดย use them โดยใช้พวกมันนะครับ them ในนี้คือพวกคำศัพท์เหล่านี้ เพื่อที่ to make sentences เพื่อทำประโยค about เกี่ยวกับ the characters เกี่ยวกับตัวละครนะครับ in the picture ในรูปภาพ เกี่ยวกับตัวละครนะครับในภาพเอาคำศัพท์เหล่านี้มาสร้าง ประโยคนะครับ เกี่ยวกับตัวละคร เพราะฉะนั้นเราต้องแปลให้ออกก่อนนะครับคำศัพท์เหล่านี้แปลว่าอะไรคุณครูก็นำมาแปลให้อย่างนี้นะครับนะ martial art แปลว่าศิลปะการต่อสู้ polite แปลว่าสุภาพ brain นะครับ แปลว่าหัวสมองคือเป็นคนต้นหัวคิดนะครับ เป็นคนฉลาด easy going นะครับ แปลว่าไม่พิถีพิถันไม่พิธีรีตรองนะครับ หรือแปลว่าง่าย ๆนะครับนะ ไม่เรื่องมาก pronounce นะครับก็คือเป็นออกเสียงนะครับ danger prone นะครับ danger prone แปลว่าชอบในการเสี่ยงภัยนะครับนะ overcome his fear นะครับ แปลว่าเอาชนะความกลัว ของเขานะครับนะ overcome แปลว่าเอาชนะ his fear ความกลัวของเขา get into trouble นะครับแปลว่าชอบมีเรื่องอะไรกันนะ get into trouble ชอบมีเรื่อง catchphrase นะครับ แปลว่าบทกลอนแต่ในที่คุณครูแปลว่าวลีเด็ดนะครับ ก็คือคำพูดเด็ดคือคำพูดที่ใช้ประจำนะครับ นั่นเอง solve the mystery ก็คือ solve แปลว่าแก้นะครับ แก้ปัญหา the mystery นะครับ ก็คือแก้ปัญหาสิ่งลึกลับนั่นเอง แก้ปัญหา ที่ลี้ลับ โอเค เมื่อเราแปลออกหมดแล้วนะครับ เราก็นำมาแต่งเป็นประโยค ว่า characters ตัวละครคนไหนเป็นคนมีนิสัยเหล่านั้นนะครับ ดาบเน่นะครับ like คือ martial art ดาบเน่นะครับ เป็นคนชอบศิลปะการต่อสู้ ดาบเน่เช่นเคยนะครับ is very polite ดาบเน่เป็นคนสุภาพนะครับ เวลมานะครับผม is the brain of the gang เวลมานะครับ เป็นหัวสมองของแก๊งนะครับ เป็นหัวสมองของแก๊งก็คือเป็นคนที่ฉลาดนะครับ ออกความคิดแก้ปัญหาให้กับแก๊งนะครับ Shaggy is very easy going Shaggy นะครับ เป็นคนไม่พิถีพิถันไม่พิธีรีตรองนะครับ เป็นคนง่ายๆ Scooby นะครับ pronounce most words with an R นะครับ Scooby นะครับ สุนัขนะครับ มักจะออกเสียงคำพูดด้วย R นะครับ รอเรือตลอด Danny is quite danger prone นะครับ ก็คือแดนนี่เป็นคนชอบเสี่ยงภัยหรือเสี่ยงอันตรายนะ danger prone Shaggy try to overcome his fear of ghosts to help the gang. เชกกี้นะครับเป็นคนพยายามที่จะเอาชนะความกลัวของเขานะครับ ในการกลัวผีนะครับนะ เพื่อที่จะช่วยเหลือแก๊งนะครับ ยอมเอาชนะความกลัวผีนะครับ เพื่อไปช่วยเหลือแก๊งนะครับ อาจจะเข้าในป่าช้าหรือไปไหนก็แล้วแต่นะครับนะ ดัมเน่นะ often get into trouble ดัมเน่นะครับจะเป็นคนที่มีเรื่องราวบ่อยๆนะครับ get into trouble and need help แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อมีเรื่องมีราว Each gang member นะครับก็คือสมาชิกในแก๊งแต่ละคนนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นสมาชิก ไม่ใช่แต่ละแก๊งนะครับทุกทีนะ แต่ละคนนะครับ สมาชิก ในแก๊งแต่ละคน สมาชิก ในแก๊งนะครับ แต่ละคนแหมคุณครูแปลผิดไปนะครับนะ สมาชิกในแก๊งแต่ละคน นะครับมี เพราะว่าสมาชิกในแก๊งนี่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ มี his or her own catchphrase มีวลีเด็ดของเขาเองนะครับ own แปลว่าเป็นของตัวเองนะ มีวลีเด็ดเป็นของตัวเองนะครับ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย Velma is very clever Velma นะครับ เป็นคนที่ฉลาดมากๆ so ดังนั้น she usually solve the mystery หล่อนจะเป็นคนแก้นะครับ ปัญหาสิ่งลี้ลับนะครับสม่ำเสมอนะครับ usually หรือว่าบ่อยๆนะครับนะถ้า always สม่ำเสมอตลอดไป usually ก็บ่อยๆ นั่นเองนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ 12 ก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นการอธิบายนะครับ บุคลิกลักษณะของตัวละครในเรื่องสกูบิดูนะครับ ถ้านักเรียนดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเข้าใจดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูอภินันท์ไม่ได้ดูนะครับนะ และก็จะไปนั่งดูหนังเพื่อมาสอนนักเรียนก็เสียเวลานะครับ เพราะงั้นก็กราบขอ เป็นการท่านผู้ชมนะ ทั่วไปก็แล้วกันก็คือคุณครูขออภัยอย่างจริง ๆ นะครับนะถ้าเกิดอธิบายอะไรผิดพลาดไปเกี่ยวกับตัวละครเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ จบหน้าที่ 12 ไปต่อหน้าที่ 13 ต่อครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.